พาไปดูวิถีชีวิตของคนจีนที่เมืองกันตังของจังหวัดตรังนะครับตั้งแต่ยุคที่เขาอพยพเข้ามาจากเมืองจีนเนี่ยก็นำเอาเรื่องของวัฒนธรรมอาหารการกิน
ค่ะ
คนจีนจะเอาเข้ามาด้วยนะครับหนึ่งในสิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็คือขนมเต่าแดง เต่านี่เป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนอยู่แล้วความหมายดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ติดตามรายงานจากคุณเมธีเมืองแก้วครับ
เต่าแดงหรืออังปูก้วย เป็นขนมมงคลรูปเต่าของชาวจีน ซึ่งมีความหมายว่ามีอายุยืนยาวดังเช่นเต่า พร้อมกับมีการสลักอักษรจีนว่าซิ่วเพื่อใช้ไหว้ขอพรเทพเจ้า หรือเป็นเครื่องบวงสรวงในพิธีกรรมต่างๆในศาลเจ้า รวมทั้งในบางเทศกาล โดยมักนิยมนำมาเซ่นไหว้คู่กับเส้นหมี่ซึ่งมีลักษณะและความหมายที่อายุยืนยาวเช่นกัน
เนื่องจากอำเภอกันตังนะครับเคยเป็นเมืองท่าเรือชื่อดังระดับโลกนะครับ ก็เลยมีส่วนทำให้วัฒนธรรมในการทำขนมเต่าเข้ามาเผยแพร่จากต่างประเทศ และก็ขยายตัวไปยังหลายพื้นที่ในที่สุดครับ
วิธีการทำขนมเต่าแดง เริ่มจากการนำแป้งข้าวเหนียว มานวดกับส่วนผสมต่างๆ ให้เข้ากันจนนิ่มไม่ติดมือ ขณะเดียวกันก็นำถั่วเขียวไปนึ่งจนสุกบดให้ละเอียด จากนั้นกวนกับน้ำตาลและน้ำกะทิ และนำห่อกับแป้งข้าวเหนียว และนำไปกดลงในพิมพ์ ก่อนปิดท้ายด้วยการนึ่งจนสุก โดยขนมเต่าแดงที่ผลิตเสร็จแล้ว จะมีการนำไปวางขายทั่วไปในตลาดเมืองกันตัง ราคาชิ้นละ ห้าถึงสิบบาท
ในส่วนของไส้เนี่ยก็จะเป็นไส้ของถั่วทองกะทินะครับ ส่วนผสมหลัก แล้วก็เป็นน้ำตาลครับกวนแล้วก็ออกมาขึ้นรูปให้กลม กลมแล้วก็ให้ให้ง่ายต่อการการห่อครับ แล้วทีนี้พอเรานึ่งออกมาแล้วนะครับ ไส้เราจะทำไม่หวานเกินครับ แล้วก็พอมารวมกับแป้งที่เหนียวนุ่มนะครับ ที่นึ่งออกมาแล้วเหนียวนุ่มเนี่ยก็จะได้รสที่อร่อยละมุนแล้วก็ลื่นคอครับ
สำหรับขนมเต่าแดงแบบดั้งเดิมในเมืองจีน จะมีลักษณะเป็นก้อนๆกลมๆ คล้ายซาลาเปา และเป็นไส้ถั่วธรรมดา แต่ต่อมาชาวจีนที่เมืองปีนัง ได้ดัดแปลงขนมชนิดนี้ให้ขนาดเล็กลง และนำกะทิผสมลงไปในไส้ ขณะเดียวกันก็มีเคล็ดลับในการนวด การกวน การนึ่ง เพื่อให้ขนมมีรูปทรงสวยงาม และเหนียวนุ่มลิ้น
คือตัวซิ่วที่อยู่อักษรอยู่บนหลังเต่าคือความอายุยืน ผู้ที่ไหว้จะได้รับพรว่าขอให้อายุยืนนาน ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้อายุยืนเหมือนเต่า เป็นธรรมเนียมของคนจีนพ้นทะเลที่มาอาศัยในฝั่งประเทศไทยก็ต้องทำขนมชนิดนี้กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แม้วันนี้วัฒนธรรมด้านอาหารการกินของผู้คนอาจจะเปลี่ยนไปไม่น้อยตามกาลเวลา แต่สำหรับชาวกันตัง โดยเฉพาะในชุมชนเมือง ซึ่งมีเชื้อสายจีน หรือแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่ ก็ยังคงสืบทอดการทำขนมเต่าแดงแบบดั้งเดิมเอาไว้ พร้อมทั้งนำมาใช้เซ่นไหว้ขอพรตามศาลเจ้าในโอกาสต่างๆสืบไป อำนาจโสนคีรีถ่ายภาพ เมธีเมืองแก้ว ทีมข่าวภูมิภาครายงาน
พี่เมธีต้องส่งมาให้เราสองคนได้ชิมแล้วเต่าแดง
เรากลืนน้ำลายกันอยู่เลย
ใช่